นะหรือแถว แม่ฮ่องสอน จะขนาดไหน แม่ฮ่องสอนนะเป็นเมืองสามหมอก ยามเช้านี่ ตื่นขึ้นมา หมอกปกคลุม หุบเขาหมดโน่น ประมาณ4 โมงเช้า นะ ค่อยจะเห็นตะวัน ทีนี้ถ้าเราอยู่ในถ้ำ หรืออยู่เขาอีก นะด้านหนึ่ง ก็จะไม่เห็นแสงพระอาทิตย์นะ บ้านเรานี่ ถึงจะเป็นภูเขา แต่ก็ไม่มีผลกระทบบดบังแสงพระอาทิตย์ เพราะว่าเป็นที่ราบสูง แต่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย ประชาชน ไม่ค่อยมีที่ทำกินเหมือนบ้านเรา เพราะว่ามันมีแต่ขุนเขา ขุนเขาโขดหิน แมกไม้ สายธารน้ำ ไหลใสตลอดปี มีเถื่อนถ้ำ เหมาะ สัปปายะ กับการ แสวงวิเวก ในชีวิต ไปอยู่ถ้ำ ถ้ำพุทธบาท ที่อำเภอเชียงดาว ลำบากที่สุด เวลาไปบิณฑบาต ขึ้นดอยลงดอย เราก็ทนไม่ไหว ถึงกับน้ำตาหลั่งไหลมา ออกจากท้องแม่มา ไม่เคยลำบากปานนั้น ก็เลยถาม โยมว่า โยม จากถ้ำพุทธบาทมาที่อำเภอเชียงดาวมันกี่กิโล สาวป่ายโยมว่า นะ วันนั้นไปบิณฑบาตไปกลับก็40 กว่ากิโลท่านทั้งหลายขึ้นดอยลงดอยขึ้นดอยลงดอยขาสั่น โอ้มาราธอนจริงๆโยมใส่บาตรก็อัศจรรย์แท้ๆกล้วยก็เป็นหวี บักลิ้นจีก็เป็นกิโลบักเงาะอีกเป็นกิโล โอ้ยหอบกลับถ้ำที่นี่ ไม่ถึงถ้ำแวะข้างทาง ฉันก่อนเถอะ ขอฉันก่อนเถอะ เรื่องอื่นค่อยคุยกันหนักเหลือเกิน ความลำบาก สอนให้เราอดทน ความลำบาก สอนให้เราเข้มแข็ง ความลำบาก ทำให้เราเห็นทุกข์ ทุกข์ จึงทำให้เราเห็นธรรม ว่า เกิดมาเป็น มนุษย์เนี่ย ทุกข์ให้มันถึงที่สุด ถ้ามันถึงที่สุด เดี๋ยวมันจะคลายเอง ที่มันจะคลายออกจากทุกข์เอง นะ หลายท่าน ที่ เห็นทุกข์ สุดๆแล้ว จนจิตเกิดความรู้สึกอิ่มตัวแล้ว อิ่มตัวในทุกข์ แล้วไม่มีทางออกอีกเลย นะ ที่จะทำให้ทุกข์มันลดลง ถึงแม้ว่ามันจะไม่หมดสิ้นไป แต่ก็ทำให้มัน ลดลงบ้าง ทุกข์กาย ไม่เท่าไหร่ แต่ทุกข์ใจนั้นหนัก เวรภัยทั้งหลายทั้งปวงก็ตามมา ฉะนั้นพ่อแม่ผู้มีประสบการณ์ทางโลกมามาก ท่านจึงไม่หวาดหวั่นต่อทุกข์ เพราะเจอมามากนะ ก็เลยคุ้นเคย เนี่ย ข้อดีนะ ข้อดี เมื่อบุคคลใด คุ้นเคยกับทุกข์มามากๆพอมาเผชิญทุกข์ก็เฉยๆกับมีความรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเราเจอมาหนักกว่านี้ เราก็ยังรับได้ทนได้สบายสบาย นะ ก็เลยเป็นฐานรองรับของใจว่า ใจที่ มีประสบการณ์ผ่านทุกข์ มาหนักหนัก จะเป็นผลดี กับการประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้จิตของบุคคลนั้นแข็งแกร่ง เพราะอะไรจึงแข็งแกร่ง เพราะมันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว มันก็เลยแข็งแกร่งโดยปริยายเลย หลายท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเหมือนกัน ยกตัวอย่างหลวงปู่ขาวเนี่ย หลวงปู่ขาว อนารโยเนี่ย ชีวิตทางโลกของท่าน เมียท่านเนี่ยมีชู้ ก่อนบวช ทีนี้ด้วยอำนาจของความหึงหวงห่วงใย ผนวกกับความโกรธ ก็คิดว่าจะไปฆ่าเขาทิ้งนะ ฆ่าทั้งสองทั้งชู้ทั้งเมียให้มันตายตามกันไป แต่ ผู้มีบุญบวช บุญบวชนั้นจะคุ้มครองไว้ ก็เลยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าเราไปฆ่าเขาเนี่ย เราชั่วกว่าเขานะ เขาว่าเขาชั่วทั้งสองแล้วเนี่ย ถ้าเราไปฆ่าเขาเนี่ยเราชั่วกว่าเขา หยุดเลย พอสติมาปัญญาเกิด ใช่ ถ้าเราไปฆ่าเขาเราชั่วกว่าเขา เลยหันเหชีวิต เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส เมื่อหลวงปู่เข้ามาบวชในพระธรรมวินัยนี้แล้วไปอยู่ป่าช้าเลย นะ ไปเผชิญกับสถานที่ที่คนทั้งหลายทั้งปวงเขากลัวกัน เขาไม่กล้าเข้าไปในที่นั้น เขาว่าผีดุ แม้แต่หลวงปู่ขาวมาบิณฑบาต โยมก็ไม่ใส่บาตรให้ เพราะว่า เขาว่าพระพี่หลอก หลวงปู่ก็อดทนอดกั้น ไม่มีอะไรฉันก็ทนเอาฉันน้ำเอา ท่านอยู่ต่อมาอยู่ต่อมาจนชาวบ้านเขาเข้าใจ เขาค่อยรู้เรื่องค่อยกล้าใส่บาตรทีนี้ ท่าน เจอทุกข์ทางโลกมาก็พอแรงแล้ว มันเป็นความอาภัพ ของชีวิต ชีวิตของบุคคลเราเมื่อตกอับ มักพบอุปสรรค เลี้ยงหมูก็มาตาย ค้าขายก็ขาดทุน เข้าหุ้นก็ถูกโกง เพื่อนบ้านก็พานร้าย เจ้านายก็ชิงชัง บ้านอยู่ก็ผุพัง ซ้ำประดังเมียนอกใจ โอ้ยอะไรปานนั้นชีวิต เมื่อบุคคลเราได้ประสบพบเจอกับปัญหานานับประการเนี่ย ก็เป็นแรงจูงใจแรงบันดาลใจให้แสวงหาทางออกจากกองทุกข์นั้น มันทุกข์ทุกข์เหลือเกิน ถ้าไม่ถูกใครไม่รู้นะ พอมาบวชแล้วทีนี้บวชแล้วยังมาเจอทุกข์ชาวบ้านเขากลัวผีหลอก หาว่าหลวงปู่เป็นพระผีหลอก ไม่กล้าใส่บาตรให้ ไม่มีอะไรฉันตั้งนาน ฉันแต่น้ำเอา ท่านทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้ แล้วก็ สามารถชำลอกเอา อาสวะ เอากิเลสตัณหา ออก ไปจากขันธสันดานนี้หมดไปสิ้นไป เราศรัทธา เรารัก เราเทิดทูนบูชา ในบารมีธรรม ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีความเด็ดเดี่ยว มีความอาถรรพ์ ไม่หวาดหวั่น ต่ออุปสรรคใดๆสิ่งเหล่านี้ เป็นแรงจูงใจ ให้เราฐานะเป็นลูกเป็นหลาน ได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า กว่าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะได้บรรลุ คุณธรรมเบื้องสูงนั้นผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสุขผ่านทุกข์มามากน้อยแค่ไหน